พาคุณผู้ชมไปติดตามภารกิจของท่านรองนายกรัฐมนตรีนะคะที่ลงพื้นที่ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะท่านรองนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำและอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก ทางด้านของนายประเสริฐจันทระรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมพร้อมด้วยทางด้านของดรสุรศรีกิติมณฑลเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำและอุทกภัยในพื้นที่ลุ่มต่ำน้ำยมน่านจังหวัดพิษณุโลกโดยรับฟังสถานการณ์อุทกภัยและแผนการแก้ไขปัญหาที่สำนักงานชลประทานที่สามอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกสถานการณ์น้ำภาพรวมแม่น้ำน่านปริมาณน้ำและระดับน้ำลดลงส่วนการกักเก็บน้ำของเขื่อนสิริกิติ์มีปริมาณน้ำกักเก็บอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนปริมาณน้ำกักเก็บอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สถานการณ์โดยรวมปกติและแม่น้ำยมยังคงมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจากปริมาณน้ำในพื้นที่แม่น้ำยมตอนบนเพิ่มขึ้นสำหรับพื้นที่บางระกำโมเดลกักเก็บน้ำอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีปริมาณน้ำที่รับเข้าทุ่งเกินศักยภาพแล้วจากศักยภาพ สี่ร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรขณะนี้อยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ และเนื่องจากปีนี้ปริมาณน้ำในลุ่มน้ำยมทำให้น้ำเนี่ยเกินศักยภาพส่วนเส้นทางสัญจรและการระบายออกได้ช้าเนื่องจากน้ำในแม่น้ำน่านมีระดับสูงไม่สามารถผันลงได้แต่หลังจากนี้แม่น้ำน่านเข้าสู่ภาวะปกติจะผันน้ำระบายลงสู่แม่น้ำน่านเพื่อระบายน้ำออกนอกทุ่งผ่านคลองยมน่านประตูระบายน้ำ อาร์ ดี สองจุดแปด คาดว่าต้นเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะคลี่คลายและคาดว่าน้ำในทุ่งประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรจะสามารถระบายน้ำออกได้ภายในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนให้ทันต่อการทำการเกษตรของพี่น้องประชาชนที่จะเริ่มขึ้นในวันที่ หนึ่ง ธันวาคมต่อไป
ส่วนด้านการช่วยเหลือครับมีการสำรวจเพื่อให้การช่วยเหลือตามหลักเกณฑ์หากน้ำท่วมบ้านเรือนเกินเจ็ดวันได้รับความเสียหายรัฐบาลก็จะมีการเยียวยาหลังละ เก้าพัน บาทซึ่งจังหวัดพิษณุโลกครับเบื้องต้นมีบ้านเรือนที่จะได้รับการเยียวยา หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด หลังคาเรือนส่วนพื้นที่การเกษตรหลังน้ำลดเสียหายโดยที่โดยสิ้นเชิงรวมถึงนาข้าวนะครับก็จะได้เยียวยาไร่ละ หนึ่งพันสามร้อย บาท ส่วนการบริหารจัดการน้ำจังหวัดพิษณุโลกในช่วงสถานการณ์เฝ้าระวังและระดับวิกฤตก็ได้ใช้ ห้า มาตรการเร่งด่วนในการรับมืออุทกภัยแม่น้ำยมจังหวัดพิษณุโลกก็ประกอบด้วยการเร่งระบายน้ำเร่งป้องกันและช่วยเหลือเร่งเก็บเกี่ยวเร่งรับน้ำเข้าทุ่งหน่วงน้ำโครงการบางระกำโมเดลรวมถึงการประชาสัมพันธ์แจ้งเตือน ก่อนลงพื้นที่ได้แวะมอบถุงยังชีพแล้วก็ให้กำลังใจผู้สูงอายุที่ประสบอุทกภัยนะครับบริเวณคอสะพานบางระกำจำนวนสี่รายมีผู้ป่วยติดเตียงหนึ่งราย และเดินทางไปวัดพรหมเกศรอำเภอบางระกำเพื่อพบปะให้กำลังใจมอบถุงยังชีพจำนวนห้าร้อยชุดเพื่อให้การช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในเบื้องต้น ก่อนจะเดินทางไปติดตามสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่อำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตร รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมก็กล่าวว่าภาพรวมสถานการณ์เริ่มคลี่คลายซึ่งจะมีการปิดสปช.ที่จังหวัดสุโขทัยจังหวัดเชียงรายและในวันที่สิบห้าตุลาคมนี้เพื่อย้ายศูนย์ไปตั้งในพื้นที่ภาคใต้เตรียมรับมือสถานการณ์น้ำต่อไป และได้มีข้อสั่งการให้ดำเนินการเร่งด่วนครับก็คือระบายน้ำท่วมในเขตพื้นที่ที่อยู่อาศัยของประชาชนให้กลับสู่สภาวะปกติโดยเร็วเร่งซ่อมแซมคันดินริมตลิ่งที่เสียหายให้มีความเข้มแข็งแข็งแรงปลอดภัยทบทวนเกณฑ์การบริหารจัดการน้ำให้ยืดหยุ่นกำหนดแนวทางการแก้ไขระยะกลางระยะยาวมีแผนการป้องกันอย่างมีประสิทธิภาพโดยสทนช.ร่วมทำงานกับภาคส่วนอื่นแล้วก็พิจารณาและสำรวจแหล่งกักเก็บน้ำขนาดใหญ่เพื่อเพิ่มพื้นที่การเก็บปริมาณน้ำครับ
ในสภาพที่ที่เห็นเบื้องต้นเนี่ย ได้เห็นน้ำยังขังอยู่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งแม่น้ำยมฝั่งขวาเนี่ยบ้านเรือนราษฎรเนี่ยท่วมสูงหลายเมตรอยู่ ซึ่งอยู่อาศัยลำบากแล้วก็ ขณะนี้ก็ทางราชการนี่ได้ช่วยเหลือได้จัดที่พักชั่วคราวแล้วก็ได้มีหน่วยงานต่างๆนี่ได้มาช่วยเหลือเป็นจำนวนมากนะครับก็ก็ขอขอบคุณแล้วก็วันนี้เดินทางมาให้กำลังใจพี่น้องที่อำเภอบางระกำ นะครับซึ่งเป็นจุดที่รองรับน้ำ แล้วเป็นจุดที่ถือว่าเป็น เป็นจุดที่เสียสละนะครับเพราะว่าจุดนี้เนี่ยทำให้จุดอื่น ได้รับผลกระทบน้อยลงซึ่งขณะนี้เนี่ย ทางจังหวัดนี่ได้มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องเรื่องการเยียวยาไว้แล้วนะครับก็คงจะได้เยียวยาพี่น้องประชาชน ได้อย่างทันท่วงทีนะครับในเรื่องนี้ก็ได้ได้เตรียมดำเนินการไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
และในช่วงบ่ายค่ะ รองนายกรัฐมนตรีก็ได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อุทกภัยและมอบถุงยังชีพให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลรังนก อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตร ที่บ้านเกาะสาริกา หมู่ที่สี่ จำนวน สามร้อย ชุด โดยอำเภอสามง่ามได้รับผลกระทบจากสถานการณ์แม่น้ำยมที่เอ่อล้นตลิ่ง จำนวน สาม ตำบล สามสิบสาม หมู่บ้าน ปัจจุบันระดับน้ำในแม่น้ำยมและแม่น้ำน่านยังคงอยู่ในเกณฑ์วิกฤต จังหวัดพิจิตรได้มีการติดตั้งเครื่องผันน้ำจำนวน สี่ เครื่องในแม่น้ำยมที่ฝายพญาวัง ตำบลท้ายน้ำ อำเภอโพทะเล เพื่อเร่งระบายน้ำ คาดว่าภายใน เจ็ด วัน สถานการณ์น้ำจะเริ่มคลี่คลายค่ะ